ไม่คิดว่าอุ๋งอิ๋งจะทำแบบนี้ ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเราน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อย กันได้ฟังอีกแล้วนะครับผมเนาะ ซึ่งบ่าวอีสานไปเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งพี่น้องจากคุณจักริดแม่นบ่พี่น้อง ถ้าบ่าวอีสานอ่านผิดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผมเนาะ เพิ่นได้ออกมาโพสต์ถึงหล่าน้อยเราไว้แบบนี้ เมื่อวานไปงานเปิดวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปถึงหลังเวที ก็มีน้องทีมงานมาจัดโต๊ะ เก้าอี้ เช็ดโต๊ะ รับแขก บอสโจที่มาหลังเวที เพราะตอนนั้นบอสยังไม่มา ดูแลดีมาก เป็นน้องผู้หญิงตัวเล็กๆ ใส่หมวก ไม่เห็นหน้า ไม่รู้ว่าใคร นั่งไปสักพัก นึกว่าใคร อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จ้าโอ้ย เอ็นดูน้องตาฮักหลาย ทำหน้าที่แทนพ่อโจ ให้โด่งดังไปหน้า คนฮักคนหอมหลายๆ ชื่นชมคนดูแล คนบอกคนสอน ที่หล่อหลอมให้น้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี ประทับใจ ซึ่งต้องออกตัวก่อนพี่น้องบ่าวอีสานบ่ฮู้อีหลีเนาะครับผมเนาะว่าคุณจักริดเป็นใคร อ่านี่ต้องเว้ากันตามตรงเนาะครับผมเนาะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นทีมงานของเฮียหน่อยแม่นบ่พี่น้อง อันนี้บ่าวอีสานเข้าใจถูกบ่ ที่มาหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อวานพร้อมกับเฮียหน่อยนะครับผมเนาะ อันนี้เอาตามตรงพี่น้องบ่าวอีสานไม่รู้หน้าที่การงานของเพิ่นอีหลีนะครับผมเนาะ แต่เห็นหลายๆโพสต์หลายๆรูป อ่า เพิ่นโพสต์รูปคู่กับเฮียหน่อย กับทีมงานของเฮียหน่อยนะครับผมเนาะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นทีมงานเดียวกันกับของเฮียหน่อย อันนี้ผู้ใดรู้สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปบ่าวอีสานได้เนาะครับผมเนาะ เพราะบ่าวอีสานบ่รู้อีหลีพี่น้องต้องขอโทษขออภัยเนาะ ที่บ่าวอีสานเอาโพสต์นี้มานำเสนอนะครับผมเนาะ ก็อยากให้พี่น้องเห็นถึงความตาฮักของอีหล่าน้อยนั่นล่ะพี่น้อง มีคลิปให้พี่น้องมาเบิ่งนำเนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปพร้อมกัน เดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกัน ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ
พวกส้มโอมาให้อีหล่า เออ
ก็เพราะความจนและอนุญาตให้เรา
หน่อยหน่อย
พี่ปอมแปม
ไปมาหน่อย
พี่ปอมแปม
ลองอะ
ทายทายให้เบิ่งในเด้อหน้าเวทีตอนลาโชว์
รองอธิการมา อุ๋งอิ๋งรับแขกแทนพ่อค่ะ อุ๋งอิ๋งรับแขกแทนที่พ่อโจค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้ครับ นี่นะเชิญนั่งก่อนครับ
อุ๋งอิ๋งรับแขกแทนพ่อโจค่ะพี่น้องพ่อโจบ่คันว่างค่ะช่วงนี้
พอแปมเอาผ้ามาเช็ดให้แขก
Yes.
เตรียมหัวข้อวิจัยครับ
ผ้าอยู่ไสล่ะแม่
ช่วยกันหน่อยเดี๋ยวลูกเอากระดาษทิชชู่มา
พอดีรับเลขาเฮียหน่อยคนใหม่
ฝากหน่อยพี่
ผมก็เลยต้องมามาสอนแล้วพรุ่งนี้จะพาไป ไปดูสตูดิโอหมอลำไอดอลครับ
น่ารักมาก เอาแอดมิน
สุดยอดลูกสาวรับแขกแทน ซอน้อยซอน้อยนี่อนาคต
แต่ว่าจริง ๆ พี่พีทต้องเป็นคนทำนะ
น้องนะเรา ลูกสาวเก่งนี่เรามีลูกสองคนเก่งอยู่แล้ว
ไปไปได้งบมา
นี่พ่อดู ลูกสาวรับแขกเองแล้วเนี่ยโอ้
ดูรับรับแขกเองเลยว่ะ
จ้า เช็ดตรงเช็ดโต๊ะเลยนี่
ทีนี้ทีนี้ปัญหาที่ที่ที่เคยเห็นมาจาก
เปิดอันนี้ไว้พอดี
จุดธูปหรือยังลูก
แล้วจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อโจจะมาตอนไหน
เอ้าพ่อมาเล่าไปอาบน้ำเดี๋ยวยัน
จุดแล้ว นะพี่จุดแล้วจุดแล้วจ้ะ
จุดแล้วจ้ะ
แกแกก็ดูมัน
แต่พ่อยังไม่ได้จุด
ครับ เป็นจั่งใดกันแหน่พี่น้อง ได้เบิ่งคลิปนี้แล้ว มีความรู้สึกกันว่ายังไงกันบ้างเนาะ ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปทางป๋อมแป๋มลำเพลิน Official เอามานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งกันเด้อ ขออนุญาตเนาะครับผม ซึ่งดูจากคลิปแล้วพี่น้อง ตาฮักบ่อีหล่าน้อยเฮา รู้จักความคักบ่พี่น้องอีหล่าน้อยเฮา อ่า ดูจากที่ อ่า คุณจักริดเนาะครับผมเนาะได้ออกมาโพสต์แล้ว ในคลิปพี่น้อง ทางคุณจักริด มองแล้วมองอีกพี่น้อง มองที่แรกอาจจะบ่รู้ว่าเป็นไผเนาะครับผมเนาะ อาจจะคิดว่า อ่า เป็นเด็ก อ่า ที่อยู่หลังเวทีเนาะครับผมเนาะ ก็มองอีกพี่น้อง อ่า คันแม่นเราสังเกตตามตามคลิป เมื่อรู้ว่าเป็นน้องอุ๋งอิ๋งตามคลิปน่าจะมีความตกใจพอสมควรพี่น้อง อาจสิบ่คิดว่า เอ้า อุ๋งอิ๋งคือ มาทำแบบนี้เนาะครับผมเนาะ อ่า อีหล่าคือมาเฮ็ดแบบนี้ อ่า ตามคลิปก็เป็นบุคคลเสื้อสีดำๆพี่น้องสะพายกระเป๋า อ่า เสื้อคอปกขาวสีดำเนาะครับผมเนาะ เนี่ยมองแล้วมองอีกพี่น้อง ว่าแม่นบ่แม่นแม่นอุ๋งอิ๋งบ่หรือผู้ใดเนาะครับผมเนาะ <laughs> ตาฮักรู้จักความแรงพี่น้องอีหล่าน้อยเรา พี่น้องเห็นภาพนี้แล้วมีความรู้สึกว่าจั่งใดพี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วมีความรู้สึกกันว่ายังไงบ้าง พี่น้องเห็นโพสต์ของคุณจักรกฤษแล้ว พี่น้องคิดว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เด้อพี่น้องมีความรู้สึกกันว่ายังไงบ้าง ตาฮักบ่อีหล่าน้อยเฮารู้จักความคักบ่อีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะก็ตามที่ทางคุณจักรกฤษเนาะครับผมเนาะได้ออกมาโพสต์บ่คิดว่าจะเป็นอีหล่าน้อยอ่าน้องอุ๋งอิ๋งรู้จักความคักเพิ่นว่าเนาะครับผมอ่ารู้จักรับแขกแทนบอสโจ ขอให้ดังๆปังๆไปนานๆตามที่เพิ่นโพสต์เนาะครับผม เห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจพี่น้องเห็นคนออกมาชื่นชม เห็นคนอ่ามองเห็นถึงความน่ารักเนาะครับผมเนาะความรู้จักความของอีหล่าน้อยเฮาโพสต์ดีๆแบบนี้นะครับผมเนาะก็เห็นหลายๆท่านอ่าพ่อๆแม่ๆ FC หลายๆท่านกดแชร์ออกมากันอยู่นะครับผมเนาะก็ตาฮักตาฮักเนาะครับผมเนาะบอกได้เลยว่ารู้จักความคักอีหล่าน้อยเฮาแบบนี้จะไม่ให้พ่อๆแม่ๆ FC หลงฮักได้จั่งใดแม่นบ่พี่น้องบ่ให้คนรอบข้างหลงฮักได้จั่งใดพี่น้องว่า ครับพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เนาะครับผมเนาะฝากพี่น้องคอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆแหน่พี่น้อง เปิดการมองเห็นให้ทางช่องแหน่เด้อเนาะครับผมเนาะเพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกว่าหลายคนเนาะครับผมเนาะบอกว่าบ่าวอีสานเจ้าคือบ่ลงคลิปคือบ่เห็นคลิปบ่าวอีสานโดนแล้วว่าซั้นเดะย้ำอีกครั้งนะครับผมเนาะบ่าวอีสานลงคลิปทุกมื้อลงคลิปทุกวันนะครับผมเนาะอาจจะเป็นเพราะ เอ ไอ YouTube ปิดกั้นทางช่องบ่าวอีสานพี่น้อง พี่น้องก็เลยบ่ได้เห็นคลิปบ่าวอีสานก็ฝากพี่น้องล่ะกดไลก์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์กันเข้ากันเข้ามาหลายๆเนาะครับผมเนาะเพื่อเปิดการมองเห็นให้ทางช่อง คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตพี่น้องขอตัวลาไปก่อน พบกันพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม